ก็อยากให้ดูแลนะครับเรื่องถนนหนทางภายในตัวเมืองเพราะว่าจังหวัดกาญเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
ชนบทนะครับบอกตรงๆเลยถนนดีกว่าในเมืองเยอะครับ
ก็คือในช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับโดยเฉพาะในตัวอำเภอเมืองนะครับมันจะเป็นช่วงที่รถติดแบบมากๆนะครับ
ตรงที่ผมอยู่เนี่ยครับมันจะมีการทำถนนตลอดเลยครับผมแต่ว่าเวลาการทำเนี่ยครับผมรู้สึกว่าทำทุกปีแล้วแต่มันก็ยังมันจะมีหลุมมีบ่ออยู่อย่างนั้นเรื่อยๆครับผมก็อยากให้ปรับปรุงตรงนี้ครับผม
การ construction การก่อสร้างที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างเกิดอุบัติอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างมากครับไม่ว่าจะเป็นในมหาลัยนะครับหน้ามหาลัยเนี่ยก็มีรถชนบ่อยครับ
ผู้เกี่ยวข้องก็ไม่สนใจเนี่ย ร้องเรียนไปแล้วก็แล้วจบ ก็ปล่อยทิ้งไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีคืบหน้าเลย
ผมว่ามันก็กำลังพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นอ่ะเชื่อว่าเขาก็ทำให้ดีขึ้นได้
สวัสดีค่ะเสียงเปลี่ยนเมืองวันนี้เป็นเสียงของคนเมืองกาญนะคะเมื่อสักครู่เป็นเสียงจากทีมงาน Local Voice Thai พี บี เอส และนักข่าวพลเมืองค่ะน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะมีหลากหลายความรู้สึกของคนเมืองกาญค่ะดังนั้นวันนี้ชวนคุณผู้ชมแชร์ไปให้ถึงคนเมืองกาญและร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะก่อนหน้านี้คนเมืองกาญเขามีคำพูดติดปากที่บอกว่าอดทนหน่อยความเจริญกำลังมาคำถามคืออดทนอีกนานไหมและสิ่งที่ต้องแลกมากับชีวิตปกติในพื้นที่กับความเจริญที่กำลังมาถึงเนี่ยมันจะต้องยืดยาวไปอีกนานเท่าไหร่วันนี้กาญจนบุรีกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงค่ะหลังการมาถึงของถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปด เส้นนี้นะคะเชื่อมกรุงเทพถึงเมืองกาญเดินทางสะดวกขึ้นจริงๆค่ะใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งการมาของ เอ็ม แปด ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงและกำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตปกติของคนในพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะวันนี้กาญจนบุรีรถติดค่ะ รถเยอะด้วยในหลายจุดนะคะ การเดินทางในเมืองค่ะจากเดิมที่ขับรถจากหัวเมืองไปท้ายเมืองระยะทางประมาณสิบกิโลใช้เวลาสิบนาทีแต่ทุกวันนี้คนเมืองกาญบอกเอาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงจากสิบนาทียาวเป็นหนึ่งชั่วโมง คนในพื้นที่ต้องเผื่อเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะด้านหนึ่งเพราะว่ามีรถนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นก็สอดคล้องกับข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่ากาญจนบุรีเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมติดอันดับสามของจังหวัดที่มีผู้ไปเยือนสูงที่สุดข้อมูลเอาเฉพาะเดือนมกราคมถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่แล้วกาญจนบุรีมีนักท่องเที่ยวรวมสูงกว่า สิบสอง ล้านคนซึ่งกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยค่ะส่วนใหญ่มีพฤติกรรมเดินทางแบบไปกลับ ถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปด บางใหญ่กาญจนบุรีระยะทางตลอดทั้งเส้นทาง เก้าสิบหก กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชมงบประมาณการลงทุน หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านค่ะอย่างที่บอกว่าใช้เวลาเดินทางจาก เริ่มต้นที่บางใหญ่ไปจนถึงกาญจนบุรี เก้าสิบหก กิโลเมตรประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆเริ่มเปิดใช้ครบทุกด่านแล้วนะคะเก็บค่าผ่านทางสำหรับรถยนต์สี่ล้อราคาเริ่มต้น สิบ บาทสูงสุดตลอดสายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใครเคยไปใช้บริการแล้วเป็นอย่างไรลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะนี่เป็นโครงการสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ สี่ ภาคจุดนี้ก็คือฝั่งตะวันตกค่ะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งโลจิสติกภายในประเทศแล้วก็เชื่อมไปยังเพื่อนบ้านเพราะกาญจนบุรีไปเมียนมาสะดวกมากค่ะในขณะเดียวกันกาญจนบุรีเองก็กำลังเร่งปรับตัวโครงสร้างในเมืองตอนนี้มีการขยายถนนรองรับการจราจรที่เพิ่มขึ้นจาก M แปด โดยเฉพาะพื้นที่แยกวังสารพีที่มีการทำถนนวงเวียนส่วนด้านบนก็ทำสะพานข้ามแยกซึ่งในช่วงที่มีการก่อสร้างรถในจุดนั้นก็จะเคลื่อนตัวช้าติดสะสม อีกจุดหนึ่งค่ะมีการก่อสร้างที่แยกแก่งเซียนนะคะก่อสร้างวงเวียนขณะเดียวกันก็สร้างอุโมงค์ด้านบนก็สร้างทางยกระดับไปพร้อมกันด้วยนอกจากขยายถนนแล้วบางจุดก็มีการซ่อมแซมพื้นผิวการจราจรอีกหลายจุดเลยค่ะรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงณเวลานี้กับคนที่อยู่บริเวณพื้นที่การก่อสร้าง ถนน M แปด คือภาพแทนของการพัฒนาที่มาพร้อมผลกระทบต่อคนท้องถิ่นนะคะเป็นกลิ่นความเจริญที่ผู้คนต้องรับมือค่ะคนเมืองกาญไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนานะคะแต่คำถามคือการพัฒนาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันขาดมุมคิดอะไรในช่วงรอยต่อชวนพูดคุยกันกับคุณวิชาญอุ่นนอกค่ะมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยพี่วิชาญสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่วิชาญค่ะความเจริญกำลังมาทุกคนชอบหมดค่ะแต่ว่าณชั่วโมงนี้มันขาดอะไรไปที่ทำให้ชีวิตคนในพื้นที่มันไม่ปกติค่ะ
ผมอยากนำเรียน กับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่ากาญจนบุรีเนี่ย ในอดีตเป็นเมืองแบบชนบทนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึงธรรมชาติใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าทางตันนะครับคือมาแล้วก็คือจบที่เมืองกาญ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะไปไปต่อได้ เพราะว่าก็จะเจอเป็นชายแดนประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ มันมีโครงการที่เขาเรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกนะครับที่จะทะลุไปยังประเทศเพื่อนบ้านเรา ถนนสาย แปดสิบเอ็ด M แปดสิบเอ็ด ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่จะเชื่อมระหว่าง กาญจนบุรีแล้วก็ทางฝั่งประเทศพม่าด้วยนะครับเมียนมาด้วยนะครับ ถามว่า เมืองกาญจะเปลี่ยนแปลงไปไปไหมอยากจะตอบว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะครับแค่ตอนนี้ระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกเนี่ยยังไม่ได้เต็มรูปแบบนะครับแค่มีมอเตอร์เวย์มา ตอนนี้มีมอเตอร์เวย์สายแปดสิบเอ็ดเริ่มเริ่มเปิดบริการแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าขณะที่การเตรียมความพร้อมในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางอะไรต่างๆถือว่ายังไม่ได้ไม่ได้มีความพร้อมเท่าไหร่ถ้าใครมากาญจนบุรีตอนนี้นะครับหลายคนจะบ่นนะครับโอ้โหใช้เวลากว่าจะผ่านเส้นตัวเมืองเพื่อไปยังพื้นที่ต่างๆที่เราอยากจะไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไปเที่ยวป่าไปเที่ยวทางชายแดนนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมง
อืม
บางคนบอกว่าใช้ วิ่งมอเตอร์เวย์มานะครับไม่ถึงชั่วโมงแต่มาติดในตัวเมืองกาญเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับ
อืม เหมือนกับว่า M แปดสิบเอ็ด กำลังขนคนเข้าพื้นที่ แต่ไอระบบการเดินทางเฉพาะในตัวเมืองกาญไม่ได้รองรับเลย ไม่ได้วางแผนไว้เลย
ยังไม่ได้รองรับไม่ได้รองรับเลยครับตรงนี้
อืม
ต้องต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ เรื่องการพัฒนานะครับผมเชื่อว่าชาวกาญจนบุรีทุกคนอยากเห็นเมืองกาญพัฒนา แต่ว่าสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นคนในเมืองกาญเองหรือนักท่องเที่ยวเองที่เข้ามาเมืองกาญที่เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยมองว่าเราน่าจะเตรียมการได้ดีกว่านี้ในการที่จะเปิดเมืองเมืองกาญกำลังจะเปิดเพื่อเป็นพื้นที่เศรษฐกิจทางตะวันตกแต่ว่าการเตรียมการมันเหมือนกับมันไม่สอดคล้องกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ตอนนี้ถ้าเข้ามาณปัจจุบันเราเห็นแล้วว่าคำว่าพัฒนาที่กำลังมาในเมืองกาญมันทำให้ผู้คนเนี่ย โดยเฉพาะคนในพื้นที่เนี่ยเริ่มลำบากเริ่มใช้ชีวิตลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรที่ติดขัดเรื่องฝุ่นละอองต่างๆที่มันเริ่มมีมามากขึ้นอันนี้ผมคิดว่าการเตรียมการมีปัญหาครับ
อือฮึ ค่ะ เห็นมีข้อมูลจากนักข่าวพลเมืองคนรุ่นใหม่ในพื้นที่บอกว่าบางจุดพอนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วอาจจะมีการขับรถเร็วเนี่ยค่ะ ก็ส่งผลต่ออุบัติเหตุทางการจราจรที่บางจุดเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างอย่างชัดเจนครับโดยเฉพาะในช่วงที่มีการ เขาเรียกว่าปรับปรุงเส้นทางนะครับ สิ่งที่ หายไปที่หลายคนสะท้อนตอนนี้คือว่าการเจ้าหน้าที่จราจรนะครับตำรวจจราจรน่าจะมีการเขาเรียกว่ามาดูแลให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ในการบริการเส้นทางอะไรต่างๆหรือแม้แต่การให้สัญญาณไฟจราจรต่างๆที่ตอนนี้มันต้องยกออกเพราะว่ามันต้อง มีการทำถนนฉะนั้นเมื่อไม่มีเจ้าหน้าที่มามาคอยดูแลอย่างเพียงพอการใช้รถการใช้ลาบางทีก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับเพราะว่า อย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวิถีคนเมืองกาญไม่ค่อยคุ้นกับการใช้วงเวียน
อือฮึ
ก็เวลาต้องลอดวงเวียนวันนี้ก็ก็แย่งกันก็เสียบกันการปาดหน้าการการเฉี่ยวชนกันมีทุกวันครับ
อืม ค่ะ
จนกลายเป็นปัญหาหลักของเมืองณตอนนี้เลยครับ
ค่ะ ดูเหมือนหลายเรื่องเนี่ยเป็นโจทย์ของท้องถิ่นระดับจังหวัดระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่วิชาญมีข้อเสนอไหมคะ
ผมคิดว่าจริงๆอ่ะกาญจนบุรีอ่ะเรารู้ตั้งนานแล้วว่าการพัฒนาแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นเราจะมีมอเตอร์เวย์เราจะมีการพัฒนาอยู่ชายแดนการค้าชายแดนจะต้องเกิดขึ้นแต่ว่าต้องยอมรับว่าหลายคนสะท้อนว่าการเตรียมการของหน่วยงานต่างๆในจังหวัด ไม่ไม่ไม่ทันท่วงทีครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะทั้งส่วนของท้องถิ่นเองทั้งส่วนในของจังหวัดเองเนี่ยการการเตรียมรับการพัฒนาเมืองเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมการไว้เราจะเห็นตัวอย่างชัดเจนในเรื่องของการจราจรที่มันตอนนี้ ป้ายจะบอกทางต่างๆเมื่อมีการปิดถนนเพื่อทำถนนอะไรต่างๆป้ายจะบอกเส้นทางลัดป้ายที่จะบอกว่าถ้าเราจะเลี่ยงรถติดอะไรต่างๆไปเส้นไหนก็น้อยมากแทบแทบที่จะไม่มีเลยก็ว่าได้ ฉะนั้นผมคิดว่าหน่วยงานในจังหวัดเองเนี่ยนะครับต้องต้องมานั่ง วางแผนกันจริงๆว่าการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้เมืองกาญที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงกันอย่างฉับพลันแล้วก็ยิ่งใหญ่ในรอบนี้ หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำรวจจราจรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคมนาคมต่างๆต้องมาวางแผนร่วมกันซึ่งเราไม่เห็นภาพนั้นครับช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ทีนี้เสียงจากคนในพื้นที่วันนี้แน่นอนชีวิตปกติมันอาจจะต้องปรับเยอะแล้วบางจุดมีปัญหาด้วยค่ะ มันจะทำยังไงให้เสียงจากภาคประชาชนคนที่ใช้ชีวิตในเมืองกาญจริงๆได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแผนการจราจรวางแผนระบบการขนส่งในเมืองมากขึ้นจากมุมพี่วิชาญซึ่งใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่
ผมคิดว่าภาคประชาชนเองก็โดนโดนตัดขาดในการเข้าในการชวนเข้าไปพูดคุยเพื่อหารือด้วยกันบางที เขาอาจจะมองว่าเราคือผู้รับบริการเป็นคนในพื้นเป็นประชาชนนะครับแต่การวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราก็จะได้รับข่าวสารจากหน่วยงานราชการที่เขาประชาสัมพันธ์มาทาง เว็บไซต์ต่างๆว่าจะทำอะไรบ้างช่วงไหนอะไรยังไงแต่ว่าการที่จะให้คนในพื้นที่ได้เข้าไปร่วมคิดร่วมคุยร่วมวางแผนอันนี้ผมคิดว่าคนเมืองกาญอยากได้และอยากเห็นผมคิดว่ามันถึงมันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องให้คนในพื้นที่เขาได้มีมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองของเขาด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ต้องนำเรียนว่าการพัฒนาเมืองการที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่อยากจะให้
อืมอืม อืม
เป็นการออกแบบเมืองการพัฒนาเมืองความเจริญเติบโตที่เข้ามามันออกแบบรองรับเฉพาะคนข้างนอกที่อยากมาเที่ยว เรามีถนนมอเตอร์เวย์ต้องยอมรับว่านั่นคือนักท่องเที่ยวได้เข้ามาอย่างแบบสบายสบายขึ้นเรามีถนนที่วิ่งได้หลายเลนในจังหวัดนั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวจะได้วิ่งสบายขึ้นแต่ถามว่าแล้วคนในพื้นที่ล่ะครับคนในพื้นที่เขาที่ต้องได้รับผลกระทบจากการเติบโตหรือการพัฒนาตรงเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
เขาเขาน่าจะได้มีส่วนในการไปออกความคิดความเห็นว่าเขาเขาอยากจะได้เขาอยากจะให้เกิดอะไร บ้างแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งที่ผ่านมามันไม่มีเวทีแบบนี้ครับมันไม่มีเวทีว่าแล้วสุดท้ายแล้วคนเมืองกาญอยากจะเห็นเมืองกาญเป็นแบบไหน
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
แค่เรื่องมอเตอร์เวย์ที่ที่กำลังจะมา ที่มาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แยกวังสระพีที่เราดูในคลิปในช่วงแรกเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรพอคนลงจากมอเตอร์เวย์นะครับ ไม่ได้ขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นทางยกระดับที่แยกวังสารพีนะครับต้องมาลอดใต้สะพาน
อา
มีการออกแบบถนนที่จะรองรับกับมอเตอร์เวย์ก็ไม่ได้รองรับมอเตอร์เวย์จริง
อ๋อ
อ่าทางด่วนที่ยกระดับไม่ใช่ทางด่วนครับทางแยกที่ยกระดับไปรองรับอีกเส้นหนึ่งซึ่งทำให้ปริมาณรถที่ที่อยู่แยกวังสารพีที่ติดกันเป็นชั่วโมงไม่ได้ขึ้นทางทางยกระดับแม้แต่คันเดียวต้องลอดใต้สะพานมันเลยติดถามว่าไอ้นี่ครับการออกแบบแบบนี้มันไม่ได้ไม่ได้ผ่านจากคนเมืองกาญจริงๆมันควรจะเป็นแบบ
อืม ดังนั้นถ้าให้ชี้เป้าหนึ่งนาทีสุดท้ายชี้เป้าว่าจริงๆแฟนคิดว่ามันต้องคุยกันทั้งระบบแต่ถ้าจุดแรกที่วิกฤตและหนักที่สุดจำเป็นที่จะต้องแก้อาจจะมองจุดนั้นเป็นจุดหนึ่งเป็น role model ที่เราต้องไปคุยกันพี่วิชาญว่าคุยกันแก้ปัญหาในโจทย์จุดไหนก่อน
ถ้าถ้าณตอนนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องจราจรครับ เป็นเรื่องที่ ทุกผู้คนในกาญจนบุรีบ่นกันมาก
ปวดหัวมากนะ
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยหลายคนไม่อยากออกจากบ้านเลยเพราะว่าติดมาก
ค่ะ อืมอืม
แต่มันจะมีคำพูดหนึ่งซึ่งอาจจะมีคนที่เห็นต่างก็ว่าเมืองกาญกำลังพัฒนาเมืองกาญกำลังจะเติบโตเราต้องเสียสละนะเราต้องอดทนนะเมื่อความเจริญกำลังจะเข้ามาเราเราบ่นไปมันมันมันไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของการเป็นเจ้าบ้านของการที่จะเปิดเมืองสู่การท่องเที่ยวซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ อืม อืม
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าจริงๆคนที่ออกมาพูดออกมาส่งเสียงอยากจะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงเมืองไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้เมืองเปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ
แต่แล้วก็ไม่ใช่บอกว่าเราปฏิเสธการพัฒนานะแต่การพัฒนาเนี่ยอยากจะให้มีส่วนร่วมจากคนทุกฝ่ายครับโดยเฉพาะคนมีส่วนได้ส่วนเสียในจังหวัดกาญเขาควรจะได้ออกแบบมานั่งคิดนั่งคุยกันกับคนที่เป็นหน่วยงานพัฒนาหลักในจังหวัดด้วยผมจะทำทำให้คิดว่าการพัฒนาเมืองมันมันอยู่บนพื้นฐานของความเห็นชอบของคนทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน่าสนใจมากค่ะย้ำอีกทีว่าตั้งแต่ต้นรายการเราคุยกันว่าการมาถึงของมอเตอร์เวย์ M แปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเส้นทางของการพัฒนาคงไม่มีใครปฏิเสธนะคะแต่แผนในการรองรับการพัฒนาเพื่อให้การพัฒนานี้ตอบโจทย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนที่เป็นประชากรแฝงหรือคนที่อยู่จริงอยู่นานในพื้นที่กาญจนบุรีนี่คงเป็นโจทย์ที่เราอยากเห็นมากๆนะคะอยากจะชวนถกเถียงกันต่อเรื่องนี้ในออนไลน์ส่งข้อมูลพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะคะเสียงเปลี่ยนเมืองวันนี้ลาไปเลยพร้อมพี่วิชาญนะคะสวัสดีค่ะ